สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันใหม่ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ที่ สะพานสราญวิถีนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:47นะคะ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วอ่ะ คนก็ค่อนข้างเริ่มมากันแล้วนะ เหมือนเขามาออกกำลังกายด้วยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนเราด้วยแหละ เช้านี้ก็มีลมเย็นๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดนู่นเลยนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเนาะ สวยๆ เขาว่าใกล้ขึ้นแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ที่สะพานสราญวิถีนะคะ ดูเขาตกปลาไหม ไปดูเขาหว่านแหกันนะ เช้านี้ ขึ้นมาแล้ว นี่ปลามาแล้วปลามาแล้วมาดูใกล้ๆดิ ตอนนี้เราก็เป็นวันที่2ของการพักที่นี่นะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นมาเก็บเขาช่องทะลุอีกทีนะคะ อีกด้านหนึ่งของเขานะคะ เพราะว่าเราขึ้นทางด้านที่เขาเปิดด้านขึ้นทางด้านวัดใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาโผล่ทางด้านเขาช่องทะลุเพราะเมื่อวานมันน่ากลัว บันไดมันชันมากตั้งฉากมาก หลวงพี่เขาก็เลยแนะนำว่าให้กลับไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นแทน ระหว่างทางก็สวยนะคะ ข้างทางจะเห็นวิวทะเลเนาะ นี่ได้เป็นทางขึ้นไปต่อเหมือนเมื่อวานแน่เลย สวยนะที่เนี่ย นี่ตอนเช้านะ เมื่อวานเรามาตอนดึกกันเนาะ ทุกคนจะได้เห็นวิวทั้งเช้าทั้งก็ดึกเลยสองอย่าง นี่ไง แล้วจะถ่ายขึ้นมาเห็นไหม มุมนี้นะคะ สุดยอดเลย ข้างหลังจะเป็นวิวเมือง ข้างหน้าเป็นวิวพระอาทิตย์ แล้วก็ยอแสงกับทะเลนะคะ สวยมากๆ ตอนนี้อยู่ที่เขาช่องกระจกนะคะ ด้านบนเนาะชูบตรงนี้นะคะ จะเป็นครึ่งวงกลมเป็นช่องกระจกนะคะ ที่เรานั่งกันอยู่นี้นะคะ ทุกคน สวยไหมคะทุกคน มุมนี้เป็นทางทะเลเนาะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ยอแสง มีเสียงจิ้งหรีดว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 ีดมีนกบิน สวยมากเลย เห็นไหม จะเห็นเหมือนเราไหมอ่ะ เห็นวิวทะเล180 องศาเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่โรงแรมหาดทองนะคะ อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะโอ้วิวทะเลนะคะ ห้องอาหารยามเช้าเรามาเดินดูอาหารเช้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เนาะ ไข่ดาว ไข่ม้วนออมเล็ต ไข่คน ไข่ต้ม เอาไข่ม้วนนะคะ ค่ะ ใส่แฮมกับไส้กรอกนะคะ ไข่ดาวนะคะ มีแบบสุกแล้วก็ไม่สุกเนาะ มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีข้าว มีอันนี้ผัดผัก อันนี้แกงอะไรอะ หน่อไม้ปะ
หรือว่าไอเนี่ยมะพร้าว
น่าจะเป็นมะพร้าวไก่นะคะ วางไว้ก่อน แล้วก็มีผัดซีอิ๊ว โอ้ มีปลาท่องโกด้วย ปลาท่องโกกรอบๆผลไม้ มีสับปะรด มี น้ำแก้วมังกรนะคะ แล้วก็แตงโมคอนเฟลก แล้วก็แยมขนมปังนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม น้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีน้ำร้อน ชา แล้วก็กาแฟสด กาแฟสดก็จะมีพวกคาปูลาเต้ และกาแฟมอคค่าช็อกโกแลตเอสเปรสโซ่นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะคะ ที่เราตักมาคร่าวๆเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็สามารถไปตักทานกันได้เนาะ ค่ะทุกคนแล้วก็นี่เนาะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมหาดทองนะคะ ก็จะเห็นทะเล ติดกันเลย ก็ระดับความลึกสุดเนาะก็อยู่ที่ 2.2 เมตรนะคะ แล้วก็ลงตื้นๆยิ่งเดินมันจะยิ่งลึกอะ เด็กๆก็เล่นได้เนาะก็ผู้ใหญ่ก็เล่นฝั่งโน้น แล้วก็ติดกับทะเลสามารถมองวิวทะเลได้นะคะ สวยจังเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าวมะนาวแล้วนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยนะ คนไม่ค่อยมากัน มันเป็นกองบินทหารที่ 5 นะคะ แดดก็แรงแล้วนะ มีลมเย็นๆอยู่นะคะ สงบดีค่ะ ถ้าคนชอบความสงบเราก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เงียบๆดี คนไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราลองไปดูทะเลกันนะคะ มีปูด้วยอะรูปูใหญ่มากเลย <laughs> ขุดซะเหมือนก้อนอึเลย <laughs> ปูผุดขึ้นมาเหมือนก้อนอึเลย โอ้ก้อนนี้ก้อนใหญ่ <laughs> โอ้ก้อนใหญ่มาก มันเริ่มเลย
ใกล้ยิ่งเต็มเลย
<laughs> มันอึเลย เหมือนอุนจิเลยอ่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะเขาขุดมาถ้ามองจากโดยรวมนะที่เราเห็นนะ โอ้น้ำใสนะใสปิ๊งไม่เห็นขาเลยค่ะ ดูสิ น้ำใสมากทรายก็นุ่มด้วย เหมือนตามเกาะล้านที่เราไปกันเลยน้ำค่อนข้างโอเคเลยใสๆ และตอนนี้เราก็ถึงอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอแล้วนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น Ecosystem เหรอ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอควาเรียมกันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ถึงหว้ากออควาเรียมแล้วนะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะ อ๋อ เป็นบริการนำรถเที่ยวชม 10 บาทอะ 11:30 โอ้โห พรุ่งนี้ไม่ทันแล้วนะ ผู้ใหญ่2คนค่ะ คนละเท่าไหร่คะ
คนละ50ค่ะ
คนละ50นะคะ
ชมด้านบนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ผู้ใหญ่50นะคะ แล้วก็เด็ก30 บาท โอเค 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ หย่อนบัตรที่ตู้ได้เลยนะคะ2 ใบแล้วก็เข้าชมกันเลย ก็จะเหมาะกับเด็กๆมาเที่ยวเนาะจริงๆแล้วเราก็เด็กน้อยนะ เหมือนแบบพวกทีดีมากกว่าปะทำให้เราถ่ายรูปเนี่ยเขาเขียนว่าระบบนิเวศแหล่งต้นน้ำนะคะ ปลาปลาตากลมปลาหนีเราหมดเลย <laughs> เรามองดูเขาเราก็ว่าสวยดีเนาะ ดูเขาว่ายน้ำพิ้วเหลือเกิน ปลาที่นี่ไม่ค่อยกลัวคนนะกลับเดินเข้ามาว่ายหาดูดิเห็นปะ รู้สึกปลาที่นี่จะหิวกันวะ
ไม่รู้
เขาเดินมาหาเราอะเห็นปะ เดินมาหาจะพยายามกินนะดูดิ ไม่ให้ใช้แฟลชถ่ายรูปนะคะ นิเวศชายเลนโอ้โหจำลองป่าชายเลนมาเลย ปลาที่มีพิษด้วย มันไม่สนใจเรา อันนี้ปลามีพิษนะ ตู้ขนาดใหญ่ในแนวปะการังฝั่งอันดามันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่ดูหนังของเด็กๆตู้เล็กๆใสไหนอ่ะ
สวย ปลาหมึก นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ หมึกทอดกระเทียมเปล่า
ฮะ หมึกทอดกระเทียมไหม
สักจานไหมคะ
อืม
หมึกทอดกระเทียมสักจานไหมนี่มันหลับเหรอ
มันหลับ มันหลับไม่รู้ดิ เห็นมันหลับตา
ไหนจิ้มดิ
ให้มันจะเปลี่ยนสีไปด้วยเมื่อกี้มันเหมือนจะเปลี่ยนสี
ไหนอะไม่เห็นเปลี่ยนเลย เหรอหมึกเหมือนกันหรือเปล่า
หนวดมันอ่ะ
มันหนวดมันหลุดเหรอ
ไม่รู้ หรือหนอนทะเลอะไรพวกนี้
อาจจะใช่มันไม่มีป้ายเขียนเลยจริงๆน่ามีคำแนะนำหน่อยเนาะ
คนแก่นี่ไม่มีมือถือทำไง
ว่ามันคืออะไร อ๋อนี่ข้อมูลสัตว์น้ำ
ป่าแล้วถ้าคนแก่ไม่มีมือถือ
จริงๆน่าจะมีข้อมูลเขียนดีกว่า อยากแนะนำนะที่นี่ ให้มีข้อมูลเขียนบ้างบางคนเขาไม่ได้ใช้แบบพวกมือถืออะที่สแกน QR code ได้ บางคนเขาแบบขี้เกียจสแกนเนี่ยน่าจะมีแปะให้เด็กอ่านอะไรอย่างนี้ดีกว่านะแนะนำนะคะของที่นี่เนาะโอ้โหมืดตื้อเลย มาดูอควาเรียมกันนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงในช่วงไฮไลท์แล้วนะคะ อุโมงค์ปลานะคะ โอ้ปลายักษ์ปลายักษ์ปลายักษ์ เต็มเลยเนาะ ปลากระเบนปะ รอเต่าว่ายน้ำ ถ่ายตรงกระจกไหม เนี่ยสองตัวเลยเนี่ย ปลาดาว เราก็อยู่ตอนนี้ที่หว้ากอนะคะ เมื่อกี้เสร็จจากการดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอควาเรียมมานะคะ ตอนนี้ก็มานั่งชิลๆเนาะ ที่หาดหว้ากอนะคะ หาดนี้เงียบมากเลยไม่ค่อยมีคนเนาะ น้ำก็ใสนะ ลมเย็นๆ นี่ตอนเกือบเที่ยงแล้ว ยังอากาศเย็นๆ สบายๆ อยู่เลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าวประจวบนะคะ อยู่ระหว่างกลางของอ่าวน้อยกับอ่าวมะนาวนะคะ ตอนนี้ก็เวลา เกือบเที่ยง อากาศมันก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ แต่ก็มีลมเนาะ สังเกตได้จากหัว <laughs> ปลิวเหลือเกิน นะคะ บรรยากาศที่นี่เงียบมากเลยอ่ะ สงบมากเลย เวลากลางวันนะคะ กลางคืนอาจจะคึกคืนนะ เพราะว่าคนจะไปเดินตลาดกลางคืน กลางวันจะเงียบๆเนาะ เราก็สามารถมาพักผ่อนผ่อนคลายกันได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาตาม่องลายกันนะคะ ว้าว สวยเลยเขาเผือกๆของเรา ไม่รู้ทุกคนจะเห็นเหมือนเราไหมแต่สวยมากอ่ะ ภูเขาอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ เต็มๆเลย อันนี้เส้นทางไปสู่เขาตาม่องลายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วนอุทยานแห่งชาติเขาตาม่องลายนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ทะเลเนาะ แต่ตอนนี้มันช่วงเที่ยงก็จะแห้งอะค่ะ
น่าจะน้ำลง น้ำลง
น้ำก็จะลงหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีลมเย็นๆนะคะ ระหว่างทางที่เราผ่านมาก็จะมีเขาสวยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะจะเป็นจุดชมวิวเขาตาม่องลายนะคะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์นอนกันเนาะ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่280 เมตร <laughs> ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะนะคะ เวลากลางวันอย่างนี้เนาะ แดดแรงแต่ว่ามีลมตลอดวันเลยอะ ก็เป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวน่าพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้ว80 เมตร ไกลเหมือนกันแล้วเนี่ย ต้องขึ้นไปข้างบนปะ ทุกคน และเราก็มาถึงที่จุดชมวิวเขาตาม่องลายแล้วนะคะ อยู่ที่นี่แล้วก็จะเดินมาถึงเนาะมีป้ายหลอกด้วยว่า280 เมตร แต่ไม่ใช่เลยมันก็20 เมตรถึงแล้ว <laughs> ก็ใช้เวลาเดินก็ค่อนข้างขรุขระนิดนึง แนะนำใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะลองเปลือกหอย มันจะบาดขาได้นะ ถ้าเป็นรองเท้าแตะค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าวน้อยเนาะข้างหลังก็จะเป็นทะเลนะคะ น้ำมันลงนะคะ มันก็เลยจะค่อนข้างแห้งนิดนึง ตกเย็นๆน้ำน่าจะขึ้นกว่านี้นะคะ ก็สามารถหาหอยกันได้เนาะ ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอากาศก็ร้อนอย่างนี้ แต่ว่ามีลมเรื่อยๆนะคะ สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เนาะ น่าจะเป็นเต็นท์ของ อุทยานเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดอ่าวน้อยนะคะ เป็นเส้นทางที่จะผ่านไปทางอ่าวน้อยเนาะเราเจอวัดสวยสถานที่น่าท่องเที่ยวเราก็เลยแวะดู เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ที่นี่นะคะ วัดอ่าวน้อยเนาะร่มรื่นค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาสวยๆนะ แล้วข้างหน้าส่วนใหญ่เขาจะมาสังฆทานทำบุญกันนะขึ้นอีกนิดนึงเป็นอ่าวนะคะ เป็นทะเลเนาะแต่ว่าเรายังไปไม่ถึงกันตอนนี้เจอวัดสวยก็เลยแวะเข้ามาก่อน สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปไหว้นะคะ เขาบอกว่าเป็นถ้ำพระนอนนะคะ ของวัดอ่าวน้อยนะคะ ด้านบนกันเนาะได้เหนื่อยกันอีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นบันไดไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเป็นจุดชมวิวด้วยค่ะ ที่หนึ่งของอ่าวน้อยนะคะโอเค ไปกันเลยพวกเรา ทางขึ้นค่อนข้างชันนะคะเนี่ย ห้ามสูบบุหรี่ โอ้จุดแรกก็สวยแล้ว แล้วเราก็ไม่ถามใครข้างล่างด้วยเนาะ ว่าสูงมากไหม ขึ้นมาเลย แต่ค่อนข้างร้อนเนาะ เพราะเรามากันตอนบ่ายโมงครึ่ง 2 โมงเนี่ย ดูสภาพค่ะ น้ำ เนี่ยดอกไม้ ธูปเทียน เราจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย เหนื่อยสุดๆเลย ก็เหมือนจะถึงแล้วนะพ่อนั่นน่ะ สาวนั่นน่ะ ทุกคน ใกล้ถึงความจริงแล้ว ดอกไม้กับธูปเทียนเรา
มาแล้วก็ต้องขึ้นไปไหว้
ใช่ ทางระวังด้วยนะคะ
ค่อนข้างชำรุดบางจุด
บางจุดก็จะชำรุดเนาะ ชำรุดเยอะเลยอะ ไปกันต่อเลยสวยสวยสวย แต่มันแห้งเนาะ
ตอนลงให้
หาดแห้งๆเหมือนจะขึ้นต่อนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพสวยๆวิวดีๆ ที่ที่ไม่เคยมาเนี่ยสวยเลย อ่าวน้อยนะคะ ตรงที่ทุกคนเห็นเนาะ น้ำมันลง ก็เลยจะแห้งๆหน่อยค่ะ <laughs> ตอนเย็นน่าจะขึ้นกว่านี้นะ แต่น้ำใสนะจากการที่ดูอ่าวมะนาวอ่าวประจวบเนาะ น้ำค่อนข้างใสนะ <laughs> ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าครึ่งทางด้วย อ้าวลงถ้ำแล้วนะ ทางลงถ้ำแล้วเนี่ย
ให้ผักมันเข้าถ้ำ
ใช่ โอ้นี่สวยเลย
วันนี้สวยกว่า
สุดยอดทางลงถ้ำแล้วค่ะ จุดชมวิวบนวัดอ่าวน้อยนะคะ อันนี้เป็นทางลงถ้ำนะคะ อันนี้เป็นทางลงถ้ำพระนอนนะคะ ทางก็จะต่างระดับนิดนึงเนาะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว จะมืดตรงนี้นะคะ โอ้โห พระนอนองค์ใหญ่นะคะ ข้างในก็จะอากาศเย็นๆหน่อยนะคะ มีลมเข้ามา เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนทางเข้าค่อนข้างมืดนะ แต่พอเข้ามาก็จะโปร่งๆหน่อย เขาเปิดไฟไว้ให้นะคะ มีอีกองค์หนึ่งนะคะ อยู่ข้างในด้วย อันนี้มีอีกองค์หนึ่งด้วยค่ะ ท่านพระนอนองค์ใหญ่เช่นเดียวกันเนาะ แต่องค์ข้างหน้าจะใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็พระเต็มเลย ก่อเจดีย์นะคะ อารยธรรมเกาหลีมาถึงเมืองไทยค่ะ น่าจะคนรู้จักน้อยนะ ที่นี่แม่ไม่ค่อยเห็นคนเข้ามานะ แต่เข้ามาก็ ข้างในค่อนข้างกว้างนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ สุดแล้วแหละ เราก็ไหว้ตรงนี้กันแล้วกันนะคะ ที่นี่ยังคนรู้จักน้อยเนาะ ถ้าก่อนขึ้นมาก็ทำบุญหยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำดื่มขึ้นมาด้วย <laughs> พักแวะทานได้นะคะระหว่างทาง ค่ะแล้วเราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะวันนี้เรามากินข้าวเที่ยงที่มานีชูใจเดอะแกนเนอรี่ฟาร์มนะคะข้างในก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูเมนูและสั่งอาหารมาทานกันนะคะซุ้มไผ่นะคะเนี่ยเย็นๆเนาะสวยๆ เมนูอาหารนะคะ พวกส้มตำก็มี กะเพราข้าวหมูทอดมีก็มี อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้จะเป็นบ๊วยโซดา พอเข้ามานะคะก็จะมีพวกหนังสือที่เราอ่านกันตอนเด็กๆเนาะถ้าเป็นยุค 90 นะได้ใช้กัน อันนี้เราสั่งชาเขียวทูโทน กับน้ำบ๊วยมานะคะบ๊วยโซดาเนาะ2แก้วนะคะราคาก็โอเคไม่แพงมากอันนี้50 บาทอันนี้40 บาท เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ แล้วก็ได้สั่งข้าวมาด้วยเดี๋ยวรอข้าวมาก่อน ชิมข้าวๆก่อนเนาะ หอมอ่ะอร่อยเลย ใช้ได้เลย ลองคนดูก่อนนะ ข้างล่างจะเป็นนมเนาะข้างบนจะเป็นชาเขียวเราสั่งแบบทูโทนนะคะ หอมหอมชาเขียวหอมนม แต่อันนี้เป็นบ๊วยโซดา ชิมก่อนนะ ชื่นใจเลยอ่ะ เหมือนกับน้ำที่เป็นรถเข็นอ่ะ พ่อเคยกินไหมที่มันเป็นน้ำจรวดที่เป็นหลายๆสีอ่ะ อันนี้ก็จะมีโซดาผสมกับบ๊วยอยู่ข้างล่างคล้ายๆอย่างนั้นนะถ้าเลือกมานะเหมือนน้ำจรวดเลย และแพ็กเกจเขาน่ารักดี ก็มีสั่งข้าวมา2จานนะคะ อันแรกก็จะเป็นมานะกะเพราเขาบอกว่ากะเพราหมูไม่ใส่น้ำมัน วันนี้เราขอจบทริปการท่องเที่ยวครับเพียงเท่านี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ